แม่เสือโคร่ง และแผ่นดินที่สั่นไหว ยามรุ่งสางในป่าลึกของพม่า เสือโคร่งเพศเมียเฝ้าหาที่ปลอดภัย กลิ่นฝนและดินชื้นพาเธอไปถึงหน้าถ้ำเล็กใต้หน้าผาหิน ที่นั่น คือที่กำเนิดของชีวิตใหม่สามชีวิต ในความมืดอบอุ่นเสียงร้องแผ่วเบาดังขึ้น ลูกน้อยตัวแรก ตามด้วยอีกสองตัว ขนลายทองแดงนุ่มละเอียด เกาะข้างแม่แน่น พวกมันยังลืมตาไม่ขึ้น แต่ลมหายใจอ่อนๆ นั้นคือประกาศแห่งการมีอยู่ของชีวิต กาลเวลาผ่านไป 3 เดือนผ่านไปอย่างสงบ ลูกทั้งสามเริ่มเดินเริ่มวิ่ง กลิ่นของป่าและเสียงนกกลายเป็นของคุ้นเคย แต่วันนั้น เสียงจากใต้ดินเริ่มเปลี่ยนไป พื้นดินสั่นสะเทือน เสียงหินแตกก้องสะท้านถ้ำ แม่เสือเงยหน้าขึ้นเสียงคำรามต่ำสะเทือนอก เธอรู้ทันที นี่ไม่ใช่เหยื่อไม่ใช่ศัตรูแต่คือภัยที่ใหญ่กว่าเธอเอง เธอคาบลูกตัวแรกออกจากถ้ำ ฝุ่นและเศษหินร่วงกราวลมหอบกลิ่นดินแห้ง เธอกลับเข้าไปอีกครั้ง คาบลูกตัวที่สองออกมา ทันใดนั้น ผนังถ้ำเริ่มแตกร้าว ลูกตัวที่สามพยายามปีนตามออกมา เสียงคำรามของแม่ก้องกังวานดังกว่าการสั่นสะเทือน แม่หันกลับอีกครั้ง แต่ดินหน้าถ้ำเริ่มทรุด เธอก้าวฝ่าฝุ่นเข้าช่วย คาบลูกตัวสุดท้ายออกมาได้ทันก่อนที่ทางเข้าจะถล่มปิดลง แม่เสือคาบลูกในปากออกนำวิ่ง อีกสองชีวิตเล็กวิ่งตามหลังแม่อย่างทุลักทุเล ดินใต้เท้าโยกไหวกิ่งไม้ร่วงหล่นใส่ทางวิ่ง สะดุด แต่ยังคงก้าวต่อไปแม่เหลียวมองอยู่ตลอด เสียงหัวใจเต้นดังแข่งกับเสียงของโลกที่กำลังแตกออก สุดปลายป่าเสียงสั่นสะเทือนค่อยๆหายไปเหลือเพียงเสียงลมหายใจของแม่และลูกทั้งสาม ป่ายังอยู่และชีวิตก็ยังดำเนินต่อไป
ขอบคุณครับที่กดติดตาม กดถูกใจและรับชมคลิป ขอบคุณมากๆ ครับ